ขอบคุณทุกคะแนนเสียง ทุกกำลังใจที่พ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีมอบให้ไก่ กังวาล
ไก่กังวาลนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองราชบุรีทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสไก่นะครับเข้ามารับใช้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาทำงานนะครับเพื่อบ้านเกิดของเรานะครับไก่มีความตั้งใจนะครับที่จะพัฒนานะครับ เทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับโดยจะพัฒนาครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับโดยจะพัฒนา ตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับให้มีความสะอาดนะครับให้มีที่จอดรถนะครับ เราก็จะพัฒนาตลาดโคยกีนะครับให้เป็นตลาดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีของเรานะครับเพื่อสร้างเศรษฐกิจในชุมชนนะครับเศรษฐกิจในสามสิบห้าชุมชนของเราจะต้องมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับไก่จะพัฒนาเรื่อง น้ำดื่มนะครับไก่จะพัฒนาเรื่องน้ำประปานะครับต้องมีความสะอาดนะครับ ต้องมี น้ำประปานะครับไก่จะพัฒนาน้ำประปาที่ต้องดื่มได้นะครับส่วนด้านการศึกษานะครับไก่จะพัฒนานะครับให้เด็กนักเรียนนะครับในเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ สามารถพูดได้สามภาษานะครับ คือภาษาจีนภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ของเราได้ทั้งหมดกี่คนคะ
อ๋อ สมาชิกในกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนาของเราได้อยู่สิบสี่คนนะครับ
จากทั้งหมดทั้งหมดที่เราส่ง
จากทั้งหมดสิบแปดคนนะครับเราได้เขตหนึ่งนะครับหกคนนะครับเขตสองและเขตสามเขตละสี่คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของของกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับที่พี่น้องประชาชนในเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับให้ความไว้วางใจนะครับที่เลือกสมาชิกเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ช่วงหาเสียงนี่เรามีหนักใจไหมครับตอนนั้น
ช่วงที่หาเสียงนะครับเรา ไม่มีความหนักใจนะครับเพราะว่าเรามีความเรามีแต่ความตั้งใจนะครับวันนี้นะครับเรามีความตั้งใจกันทั้งทีมว่าพวกเรา ต้องการหาเสียงกันเป็นทีมนะครับไม่มีคนใดคนหนึ่งนะครับที่จะหาเสียงเดี่ยวนะครับวันนี้ก็ทำให้เห็นผลสำเร็จนะครับที่พวกเรานะครับเข้ามากันนะครับตั้งแต่ตัวนายกนะครับก็คือได้คะแนนเสียงนะครับมาจาก ผู้สมัครนะครับที่ช่วยกันหาเสียงให้นายกรวมถึง ตัวสมาชิกเองนะครับที่แต่ละคนช่วยกันหาเสียงกันเป็นกลุ่มนะครับก็ก็ก็เลยทำให้เห็นผลว่าสมาชิกในกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนาของเราเข้ามากันถึงสิบสี่คนนะครับ
หลังจากที่รับทราบผลคะแนนแล้วเนี่ยเราทำอะไรในครั้งแรกเลย
ครับ
หลังหลังจากที่ทราบข่าวว่าผลคะแนนแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรในในขั้นแรกตอนนี้
เอ่อวันนี้นะครับก็เราตั้งใจนะครับว่าเราจะขออนุญาตแห่ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับในวันนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับรวมถึงพรุ่งนี้นะครับเราจะ แห่โดยใช้รถพ่วงข้างนะครับเข้าชุมชนทุกชุมชนนะครับสามสิบห้าชุมชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเราช่วงเย็นนะครับเข้าไป ขอบคุณนะครับน้ำใจนะครับจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอกาสที่ท่านมอบให้พวกเรากลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับ ในครั้งนี้ อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษนะครับ วันนี้นะครับไก่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกบัญชัยธีระสัตยกุลนะครับ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งท่านเป็นเปรียบเสมือนนะครับ เป็นทั้งเจ้านายผมนะครับ รวมถึงเป็นพี่ชายผม ตลอดระยะเวลานะครับ ที่ท่านให้โอกาสผมดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านก็ได้ให้โอกาสตัวผม ทุกทุกด้านนะครับที่พัฒนานะครับทำให้ผมมีทั้งมีทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒินะครับที่ผมมีโอกาสมาลงสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลเมืองราชบุรีในครั้งนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกบัญชัยนะครับ รวมถึงขอบคุณทีมงานกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนาทุกทุกคนนะครับที่ มีน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ที่ทำให้ผมนะครับประสบความสำเร็จในครั้งนี้ได้ครับ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติพี่น้องต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ที่ให้ความเอ็นดูนะครับ ให้ความไว้วางใจตัวไก่นะครับ ที่มาพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ไก่ต้องขอขอบคุณมากครับ
ทุกกำลังใจที่มอบให้กับไก่กังวาลจะไม่เสียเปล่า ทุกกำลังใจที่มอบให้กับศักดิ์ชัยพัฒนาจะไม่หายเปล่า ชุมชนเจริญเทศบาลเจริญฝากพี่น้องชาวชุมชนทุกท่านครับ ใจทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับศักดิ์ชัยพัฒนาและทีมงานของศักดิ์ชัย ขอขอบคุณขอบคุณจากใจขอบคุณและขอบคุณ
หนึ่งเสียงที่ให้มาเพื่อพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีให้เจริญก้าวไกลขอบคุณทุกคะแนนเสียง
ที่น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ไก่กังวานนะครับผู้ไก่กังวานนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเทศบาลเมืองราชบุรีทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสไก่กังวานนะครับ เป็นนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ไก่ขอโอกาสนะครับ มาพัฒนาบ้านเรานะครับ ในกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับ
ไก่กังวานพร้อมสททีมศักดิ์ชัยพัฒนาหนึ่งเสียงที่ให้มาเพื่อพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีให้เจริญก้าวไกล
นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไก่กังวานนะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่มอบ
Sana wonkoda, Makoso monkani aso. Yes, I am.